สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Rung Tips มีเมนูสเต็กหมูสไตล์ญี่ปุ่น หรือทงเทกินะคะ จะมาเสิร์ฟพร้อมกะหล่ำปีฝอยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาหั่นวัตถุดิบเตรียมไว้ก่อนค่ะ ใช้กระเทียม2กลีบใหญ่นะคะ หั่นตามขวางเลยค่ะ มะเขือเทศลูกเล็กหรือว่ามะเขือเทศราชินีนะคะ เราก็จะผ่าครึ่ง ถ้าลูกเล็กมากก็ไม่ต้องผ่าค่ะ มะเขือเทศราชินีเนี่ยก็จะลูกเล็กยาวรีนะคะ ถ้าเราใช้มะเขือเทศเชอรี่เนี่ยลูกก็จะเล็กกลมๆค่ะ ส่วนกระหล่ำปีนี้เราก็นำมาหั่นฝอยๆนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราจะใช้กระหล่ำปีและก็มะเขือเทศเป็นเครื่องเคียงค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมน้ำซอสทงเทกิกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีสาเกญี่ปุ่น 2 ช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนโต๊ะ มิริน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู 1 ช้อนชา น้ำตาลทราย 2 ช้อนชา ซอสหอยนางรม 2 ช้อนชา เสร็จแล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมหั่นหมูกันค่ะ เราจะใช้เนื้อหมูสันนอก 200 กรัมนะคะ หั่นหมูให้เป็นเส้นๆ แต่ไม่ต้องขาดจากกันนะคะ ดูตามในวิดีโอค่ะ จากนั้นโรยด้วยแป้งข้าวโพดนะคะ โรยให้ทั่วเนื้อหมูค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปทอดในกระทะนะคะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมัน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ควรใช้กระทะนอนสติ๊กนะคะ หรือว่าถ้าใช้กระทะธรรมดาเนี่ยแนะนำให้ใส่น้ำมันเพิ่มขึ้นค่ะ นำหมูลงทอดให้มีสีเหลืองทั้งสองด้านเลยนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ พอหมูเริ่มมีสีเหลืองแล้วนะคะ ตอนนี้เนื้อหมูข้างในเนี่ยจะยังไม่สุกนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมลงทอดค่ะ ทอดกระเทียมพอเหลืองเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำซอสที่เตรียมไว้ลงในกระทะค่ะ จากนั้นปิดฝาเคี่ยวนาน1นาทีนะคะ แล้วก็เปิดฝากลับหมูอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็เคี่ยวต่ออีก1นาทีนะคะ ตอนนี้เราก็จะได้หมูรสชาติอร่อย หอมแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับกะหล่ำปีซอยแล้วก็มะเขือเทศค่ะ เมนูนี้อย่าพลาดนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ